ำอู้น้ำกระโตะนะท่านผู้ชมเนาะ กระโตะนี่นะท่านผู้ชม ถ้าฟังไทยเนี่ยบ่มีจำได้ว่าสิบบาทมันมีซื้อกินประจำนะ ถ้าว่า อ่าทางลาวเนาะท่านผู้ชมตกอยู่ แปดพัน กีบก็อยู่ประมาณสิบห้าบาทนะท่านผู้ชม นะ กระโตะสิบห้าบาทตีคิดเป็นเงินอ่าเงินบาทนะท่านผู้ชม สวัสดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวเม็ดทุกๆท่าน คลิปนี้บ่าวเม็ดกา จะพา พี พี เอฟ ซี เนาะมาอัปเดตนะมาเบิ่งเซเว่นไทยเนาะที่มันเปิดอยู่อ่าประเทศลาวเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็น อ่าสาขาแรกของแขวงภาคใต้เนาะก็คือจำปาสักนั่นเอง ปากเซจำปาสัก เป็นสาขาแรกเนาะมันเปิดได้ก็อยู่ประมาณอ่า ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะท่านผู้ชม นะ กะ ไปเบิ่งน้ำกันนะท่านผู้ชมเนาะบ่าวเม็ดกะขอบคุณ เอฟ ซี นะทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเม็ดคนอินดี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ เพิ่นขายทุเรียนนะท่านผู้ชมเนาะทุเรียนหนอนทองนั่นเอง นะ ไปทางนี้ก็จะไปเอ่อปากซองนะท่านผู้ชมทางไปปากซองแดนน้ำนั่นเองเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็น คอนพะเพ็งนะท่านผู้ชม ลงไต่โน่นชายแดน กัมพูชานะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ในเมืองนะท่านผู้ชมนะทางกลับไป ตลาดดาวเรืองนั่นเองนะ อาเมียนก็จะพาพี่พี เอฟ ซี มามาอัปเดตนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็ซ้ายๆก็ รถก็ บ่ค่อยไล่มาได้นะท่านผู้ชม เป็นเซเว่นไทยนะมาเปิดอยู่ที่ลาวเป็นสาขาแรก อันนี้พนักงานเพิ่นมาส่งสินค้านะท่านผู้ชม แอร์เย็นมากสบายดี เออขอบใจ <laughs> พนักงานก็บอกม่วนๆนะท่านผู้ชมนะมาเบิ่งสินค้า สินค้าไทยนะ จะมีสินค้าไทยหลายบ่นะท่านผู้ชมอ่าอันดับแรกนะท่านผู้ชมเนาะมาเมียนก็เข้ามาโซนอ่า มาม่า ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม นี่เป็นมาม่ามามาเบิ่งน้ำกันนะท่านผู้ชม มาเบิ่งกันว่าอ่าสินค้าจะแพงหรือถูกเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นนมนะท่านผู้ชมอ่ามุมพวกไทย ไทยแลนด์มาร์กนะ ไทยแลนด์มาร์กนะท่านผู้ชมเนาะนี่ อันนี้เป็นอีหยังก่อนนี่ โฟโมดอ่านมโฟโมดนะท่านผู้ชม ก็สินค้าไทยก็ เท่าที่บ่เม็ดเห็นนะก็ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีสินก็มีสินค้าลาวอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะบางส่วนก็เป็นนม ตู้เย็นอันนี้จะเป็นน้ำผู้เสือเนี่ยก็จะเป็นอ่าสินค้า สินค้าลาวเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นน้ำดื่มเนาะ น้ำดื่มเนี่ยส่วนมากจะเป็นสินค้าลาวนะท่านผู้ชม กาเซเว่นกาขายกับอ่า ฝั่งไทยเนี่ยเนาะพนักงานมันก็เว้าม่วนๆนะท่านผู้ชม โอ้แต่บ่แม่นก็จะหาน้ำโอ้น้ำกระโตะเนาะท่านผู้ชมเนาะ กระโตะนี่นะท่านผู้ชม ถ้าฝั่งไทยเนี่ยบ่มีจำได้ว่าสิบบาทมันมีซื้อกินประจำนะ ถ้าว่า อ่าทางลาวเนาะท่านผู้ชมตกอยู่ แปดพัน กีบก็อยู่ประมาณสิบห้าบาทนะท่านผู้ชม นะ กาโตะสิบห้าบาทตีคิดเป็นเงินอ่าเงินบาทนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเป็นอ่า คันฝั่งไทยเนี่ยสิบบาทแต่ฝั่งตาเซเว่นฝั่งลาวก็ สิบห้าบาทโดยประมาณนะคิดเป็นเงินบาทนะท่านผู้ชม นะก็เป็นเย็นๆ ของก็จะแพงขึ้นมานิดนิดนึงนะท่านผู้ชมนะก็แน่นอนอยู่แล้วเสียภาษีภาษีเนาะ โอ้ เอ็ม ร้อยนี่มาเม็ดกินประจำ เอ็ม ร้อยเนี่ยท่านผู้ชม เอ็ม ร้อยนี่ก็จะรู้สึกว่าบ่รู้ อยู่ปุ่นขวดนึงเท่าไหร่เนาะสิบ สิบกว่าบาทนะท่านผู้ชมเนาะ สิบ สิบสอง สิบสามบาทโดยประมาณนี่แหละท่านผู้ชมเม็ดกะ แต่ว่าทั้งนี้ฮะ ขวดละ เก้า เก้าพันกีบ เก้าพันกีบก็จะตกอยู่ประมาณสิบห้าบาทสิบหกบาทโดยประมาณนะท่านผู้ชม สิบห้าบาทก็บ่แพงกันหลายเนาะห่าง อ่าต่างบ่ต่างกันหลายนะจากทางไทยนะท่านผู้ชม เป็นกาแฟ กาแฟเบอร์รี่ กาแฟเบอร์รี่นะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นโซน ขายเพมเพิร์สเพมเพิร์สเด็ก นี่พนักงานก็ว่าม่วนม่วนอยู่เลยท่านผู้ชมก็ขายกับฝั่งไทยฝั่งไทยก็ว่าม่วนม่วนนะ สบายดีแล้วก็สวัสดีเนาะสบายสบายดี สวัสดีค่ะคล้ายๆกันเลย นี่ก็มิดเอลมอน โกแก่โกแก่นะท่านผู้ชม สินค้าก็ ต่างกันอยู่นิดหนึ่งอู้นี่ก็ หนึ่งร้อยบาทพอดีนะทงหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทเพราะว่า หกหมื่นสองพันกีบเนาะท่านผู้ชมเนาะก็จะถูกอยู่ร้อยบาทพอดีนะ ถ้าฝั่งไทยก็อยู่ประมาณส่ำนี้แหละประมาณเก้าสิบบาทเนาะประมาณโดยประมาณนะท่านผู้ชม ราคาก็ต่างกันนิดนึงบ่ถึงว่าแพงนี่กุ๊ก อันนี้ก็เท่าแก่น้อยนะท่านผู้ชมเนาะ ว้าวท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งสินค้าแต่ว่าเม็ดสิเอาหยังมาเม็ดก็สิเดี๋ยว อันนี้สิบพันกีบแฟนตาเออมันมีมากินอันนี้ได้ท่านผู้ชม แฟนตาเอาน้ำแดงดีกว่านะสิบพันกีบ สิบพันกีบก็อยู่ประมาณ อ่า สิบ สิบแปด สิบห้า สิบหกบาท สิบห้าบาท ก็ใกล้เคียงกันนะท่านผู้ชมก็ถือว่าบ่แพงนะ ประมาณ เก้าพันกีบ ประมาณสิบห้าบาท ทั้งบนก็จะประมาณสิบ สิบกว่าบาทเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยไปเบิ่งสินค้า ว้าวอันนี้ฝั่งนี้หมดสินค้าหมดนะท่านผู้ชมเป็น พวก ไอติมเนาะ ขายดี ว่า ขออภัยนะสินค้าหมด สินค้าเบิดสัวข้าวนะท่านผู้ชมเนาะขออภัยสินค้าเบิดสัวข้าวนั่นเอง ขายดีนะ ว้าว โซน ไม่เม็ดใดอ่าน้ำดื่มน้ำแฟนตานั่นเองไม่เม็ดมากินน้ำแฟนตานะท่านผู้ชม อันนี้สินค้า นี่โมแน่ใจว่าเบียร์ นะ เบียร์ลาวนั่นแหละท่านผู้ชม ก็ ลูกค้าก็ค่อนข้างหลายนิดนึงนะท่านผู้ชม นะก็ ลูกค้าก็หลายอยู่ท่านผู้ชม ทยอยเนาะทยอยเข้าทยอยออก อ่ะอินุโมโตะนะท่านผู้ชมตาถ้วยแดงเป็น อ่าผงชูรส สินค้าไทย นี่ห้าสิบสอง ห้าหมื่นสองก็อยู่ตกอยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ดสิบกว่าบาทหรือแปดสิบบาทโดยประมาณนะท่านผู้ชมอันนี้มาลีเนาะ ว่าเป็นสินค้าไทยก็หลายนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นน้ำดื่มเนาะท่านผู้ชม อืมมีจินะท่านผู้ชม ไขมันต่ำมีจิ อ่ะ อันนี้เป็นสกอต กาสินค้าไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมเนาะ โอเคท่านผู้ชมมาเมียนกะจะขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้นะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบามิดคนดีๆนะไปคิดตังก่อนบามิดก็ได้น้ำแฟนตาขวดหนึ่งนะท่านผู้ชม นะ การาคาเก่า พันกีบ ตกอยู่สิบห้าบาทโดยประมาณนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชมบามิดกะจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบามิดคนอินดี้ ขอบคุณหลายๆจ้า